โอเคนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับ ก็อยู่กับเกม Date A Live เช่นเคยนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กับกิจกรรมครบรอบ แบบปลอมๆเหมือนเดิมนะฮะ เพิ่มเติมคือวันนี้ผมจะมาสุ่มมายูริกันนะครับผม ทำไมครับ อัปเกรด mock summon มายูริเนี่ยจะเลเวล18เอ้ย19นะครับ ก็ ต้องใช้เวลาฟาร์มพอสมควรเนาะกว่าจะ <laughs> สามารถ mock summon น้องได้นะ warp ไป warp มา โอ้เลเวลต่อไปใช้50 <coughs> ตอนนี้ unlock quest 21 แล้วก็ mock summon ดิวคลิปเช็คโอเค แล้วเลเวล21อ๋อเก็บของของขวัญ40กล่อง ไม่น่าจะได้เก็บง่ายๆ โอเค มาแล้วฮะ ฟรีก่อนเลย3รอบ อยากได้มายุริ2ตัวครับ ปาน แถมปานด้วยก็ดีเพราะว่า ปานมายุริเนี่ยยังไม่6มีจริงๆมี ถ้าเป็น6ดาวได้อันนึงนะครับ แล้วก็ขาดอีกประมาณ ไม่จำไม่ได้ว่าอัพเป็น6ดาวได้กี่อันนะ แต่น่าจะ2อันหรือไม่ก็อันนึงนี่แหละ เอาวะ เปิดมาก็น้องก็มาละ <coughs> มาแล้วหนึ่ง ตอนนี้ต้องการ2ตัวนะฮะ แต่มีปัญญาหาได้แค่ตัวเดียวแหละ ตอนนี้ ถ้าจะเอาอีกตัวคงต้อง มีเสียตังค์กันบ้างละ <laughs> ถูก้า <coughs> โอเค ถ้าจะให้ดีมีปานแถมด้วยก็ดีนะ มายุริ หมายไว้ฟูงฉัน โอ้เกลือแท้ ชิโนะนี่ก็ <coughs> โอเค ต่อไปก็จะเป็นการเสียกระตังเรียบร้อย เปิดเองก็แล้วกัน <laughs> อันนี้เกลือ ไม่หยิบแล้วกัน ขอไม่เกิน1,000ได้ไหม <coughs> อีกตัวเนี่ยไม่เกินได้ไหม ไหนๆตัวแรกก็มาแล้วอ่ะ ตัวที่2จะมายากเย็นขนาดนั้นเลยเหรอ ปราณมา ปราณไออันเมื่อกี้เนี่ยเป็นปราณที่สุดท้ายที่ผมกว่าจะได้นะมั้งเนี่ย <coughs> อันนี้2ปราณเหรอ เปลี่ยนมาแล้วกัน <coughs> โอ้โห เมื่อกี้แม่งเปิดสีทองออกมาเป็นหน้ามายูรินี่ก็ภูมิใจนิดนึงละ เสียดายอย่างเดียวคือแม่งไม่ใช่ตัวละคร โอ้โห แบตก็เหลือ 10% ไม่นะ โอ้โห เกลือจัด ประหยัดจริง สิงขนองนา ไป ขออีกตัวนึงให้ชื่นใจหน่อย นะ มายูริจัง ทำไมครับ ตัวแรกเลย ข้ามแล้วกัน เพราะว่ามีปานอันเดียว คือถ้ามีปาน2อันเนี่ยน่าเก็บอยู่แต่มีปานเดียวอย่าไปเก็บเลย <coughs> ยกเว้นเราจะไม่มีปานนั้นจริงๆ เกลือ โอเค ได้3ครั้งนะครับ จริงๆมันได้4แต่เพชรผมไม่พอแล้ว ไงดีวะเนี่ย ขออีกอันนึง ขออีกอันนึงได้ไหม นะมายูรินะ ขอเถอะ อีกอันนึง อีกตัวเดียวเอง อย่าค้างคาไว้ที่ ดับเบิล เอ้ย อย่าค้างคาไว้ที่ SS เลย เหมือนเมื่อกี้กูไม่ได้สุ่มอ่ะ <laughs> เหมือนกูมาสุ่ม เหมือนโดนแบบ โดน ยูโรโนโจบาน่า ใช้สกิล <coughs> วนลูป ไม่ไหวแล้ว โอ้โห ทองมันมาอันเดียวนี่ก็น่าเศร้าใจแล้วนะ
高宮真奈と申します。
ทองมันมาอันเดียวนี่ก็น่าเศร้าใจอยู่แล้วนะ แย่จริงๆ <coughs> ป้านะ แลกมันก่อนแล้วกัน แลกมายูริมาก่อนนะ แลกซ้ำได้ไหม ไป ไอ้รอบคราวที่แล้วเนี่ยเพื่อผมสุ่ม Invert Toga เนี่ย ผมแลกไปแล้วนะครับ แล้วก็เหลืออีกสองสุ่มอีก2ครั้ง แล้วสุ่มครั้งต่อมาก็ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นครั้งนี้มันก็ต้องได้ Open O มา <laughs> ปราณมาครบแล้วตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ปราณมาครบละ แทนแล้ว ให้มันดูสวยหรูไปแล้วกัน หมดครับ หมดตังค์ หมดใจให้ไปแต่เธอแล้วตอนนี้ <laughs>
ずいぶん早いわね。我が剣と銃がとてもルーラー。みんなに比べると私はまだ。
ขาดอีก31เศษนะฮะ <coughs> ครึ่งตัวกันอีกนิดนึง <laughs> คือเราก็ขาดตัวนึงอยู่ดีอะ ก็ทำอะไรไม่ได้นะฮะ <sighs> โอเค ก็อาจจะต้องรอ Spirit Covenant รีอีกทีนึง หรือไม่ก็ไอที่มันเปิดให้แลก Spirit Covenant เนี่ยมันมีเปิดให้แลกเศษนะครับ ก็คือแบบ สามารถเอาเศษตัวละคร 60 เศษเนี่ยไปแลก อีก60 เศษของตัวอื่นได้ ก็คือแบบสมมุติว่า เรามีเศษของ Invert Toga เนี่ย ก็ สามารถเอาไปแลกเป็นเศษของมายุริหรือเศษของ Invert Origami อะไรอย่างนี้ได้นะครับ แต่ไม่มั่นใจว่ามันเปิดหรือยัง หรือว่ามัน ยังไม่เข้า แล้วก็ไม่มั่นใจว่าจะจำเป็นจะต้องเปิดไอ้ Spirit Covenant ก่อนด้วยหรือเปล่า เต็งวันนี้ เกลือ ทำไมมายุริ ทำไมถึงไม่มาหาเรา <coughs> เอาจริงๆปานก็น่าสนใจนะ เพราะว่าตอนนี้ผม น่าจะมีปานประจำตัว2อัน ที่6ดาวได้ตอนนี้ ถ้าจะไม่ผิด มีอันนี้อันหนึ่ง โอเค แล้วก็มีอันนี้อันหนึ่ง <coughs> ถ้าแรกอันที่2ก็จะน่าจะ6ดาวได้ครบ โอเคครับ ดูกันคลิปหน้าแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ก็มาเกลือโชว์แค่นี้แหละ ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ในการหา มายุริ ให้ขึ้น Triple S <laughs> ไม่